แล้วเพิ่นอัดแนลแล้ว
เถอะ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 
อืมอืมจังซี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับบ่าวขันแก้ว Channel คือเก่ามื้อนี้ทุกคนเลย บ่าวขันแก้วสิได้ไปบ่อน บ่อนเขาเฮ็ดบ่อนเฮ็ดโคงัวบ่ได้ทุกคนเด้อบ่าว ทำ Channel เพิ่นโทรมาว่าให้ไปโคงัวนำเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งไปติดตามนำกันทุกคนเลยว่างัวเป็นหยังเนาะ ไปไปทุกคนไป
สบายดีสบายดีมาทำ Channel เด้อ
บ่าวทำ Channel เพิ่นกำลังตักน้ำทุกคนเลย มื้อนี้เพิ่น
น้ำคั่วงัวคั่วงัว
เพิ่นมาคั่วงัวทุกคนเลยมื้อนี้ ปาตึ คนดังก็มีทุกคนเลยโอ้ ปาตึกินเสือห้องไห้
จังชี่แหละ
กินเสือห้องไห้เด้อทุกคนเลยโอ้
เออนี่ละโอ้ยทำเสือน้ำมักขนาด
บ่ช้ำเสือเด้อพี่น้องเอ้ย หลายเด้อ
อ๋อเด้อ
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ตายเลยเสือห้องไห้นี่
เชื่อน้ำเธอกินเอ้ยนะบ่
กินคั่วงัวทุกคนเลยมื้อนี้
เออ
งัวมัน
ผมมีน้ำกินแรงพี่น้อง
หมูมีแนวกินได้แล้วพักกันหุ้มงัวได้มื้อนี้
เออ เออหุบงัวกิน
หางัวกินแรง
เออแมนบ่คนน่ะ
ก้นก้นมันแล้วแล้วเพิ่นสรุปทุกคนเอ้ย
เอ อแน่มันแล้ว
ลืมโมงมาเดี๋ยว
โอ้ยผมมีพวกเอามือนี่แล้ว
มันอ๋อเริ่มเงินนะ
กำลังทุกคนเอ้ย
ทำไม่กี่เนี่ยย่ำไม่ได้รู้เด้
กำลัง กำลังลองลองเสียห้องให้มื้อนี้โอ้ โอ้ยกี่ห้อ กี่ห้อคนน่ะให้เด้ เสียห้องให้จะใครยกยัน ยันคนนี่ละให้
ในบ้านทำมีอ้อปิ้นคนอ้อตีเลย
ซอยจุแล้วทุกคนเลยโอ้
มันไปได้อ้อไม่ได้มันนี่นะแล้วมาดึงอ้ออยู่นี่อ้อแล้วลูกมันนี่นะ
เจ้าพ่อห้วยทำเสือเพิ่นก็
เอาเสกนี่แหม่มันเป็นคนตายตาย
ขนาดไฟนี่นะขนาดไฟนี่พี่น้อง
จัดหนัก
ตายแล้ว
ป้าตัวอืม โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
ไกลแล้ว ไกลแล้วเออ
เอาไว้ก็จักในย่างจักละตายตำหลังนะนะ
โซโดโซจะคำดู
เออ
เจ้าพ่อหอยดำเสือเอาจัดก่อนนี่
อืม
ป้าเถอะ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 
ยำแล้วเพิ่นอัดแนลแล้ว
อืมอืมจังซี่สุดยอดสุดยอด
เจ้าพ่อห้วยทำเสือเห็ดแล้ว ทีมงานของเบ้าทำ Channel เนาะ เพิ่นจะจัดหนักได้หมดนี่ กำลังปาดแข้งปาดขาทุกคนได้บ่นี่
ทบไปทบมาทบไปทบมามันลอยครับปะบ่ครับ มันเฮ็ดเพื่ออยู่หมองเงินนะ หมู่ป้าจะหึงครับ
ลูกเว้ย
พื้นจะไม่มีขึ้นไหม ขึ้นไปหาพื้นไหม
นี่กูป้าซะ
หาไม้แล้วจ้านจะของนะมันนี่
แต่หูเข้าหรือหูหักเขาน้ำมันนะ
ผมโบกจะได้ฉันนบไม่ชุกเลย
เอาได้เอาได้เจ้าพ่อทำเสือเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งแล้วต้องไปได้
ใช่กินอยู่นี่นี่ เออ
คันบ่ไปบ่ได้กินได้มื้อนี้ได้
โอ้ย
ไปแล้วเอามือ
เออ
เออบ่ได้เลยพี่น้องโอ้ย
พ่อนะจองก็จะพ่อนะจะพ่ออันเพื่อทำเสือเฮ็ดได้บัดนี้
นะ
อ๋อ
ไปปิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ อืมเจ็บสิ
นมกำลังจะสุดจ้า
เนี่ยน้ำนมเด้
เป็นจังได กักบ่เว้ย
น้ำนมแตกจ้างนมมะอะไรเนี่ย
มือกล้องกับน้ำลายแตกจากๆเลย
น้อยแต่น้ำนมนี่
เฮ็ดมันจัดเลย
ยันแต่พี่
ใกล้เสร็จแล้วแล้วทุกคนเด้อ เพิ่นเฮ็ดครัวเพิ่นก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วนี่
ซอยกันได้พูด
ใกล้สิได้
ซอยชีนมัน
ตกพูดแล้ว
เอออย่างนั้นนะอย่างว่านะพูดมาจำนี่
ปั่นให้มือ
ถอยไปกระดูกถอยไป
ปั่นให้มือกล้องได้ๆเด้อ
หาไม้ลงมาเฮงลงมา
มือกล้องเพิ่นอยากได้ๆมักได้แต่ได้
มาแหกกันแบบนี้นะ
โอ้แหกแข้งแหกขาของได้ทุกคนเด้อ
ปลาเขาเมยน้ำปลาเขาเมย
กินได้นะ
เป็นระโดงนะ
เข้า เนี่ยพี่นะได้แล้ว
ตัวปิ้งก็มีทุกคนเด้อ ปิ้งกับปิ้งโอ้ ก็แต่เป็นแต่แซ่บแท้ คือเดือดห้อยอยู่แค่นี้นะ
มาน้ำหมูแรง
ใกล้สิสิเดียวแล้วเนาะ
สบายดีตลอด
ได้สามสี่หน่วย
อืม โอ้
หอยชนมาได้สเวง
กำลังห้อยทุกคนเด้อ
ตั้งก็เอาที่นี่ก่อน
โอ้ย
มันกันอยู่ตัวนี้นะ
เออหอยชนมาได้
มันเลยก็ส้นมันนี่กะ
ค่าแจกเพื่อน
ทีละเฮ็ดไปนั่นนั่นใช่ได้
อืม
มาชวนในทุกคน
โอ้
โอ้ขี้กาก
ไป
ยเบาทำ
แล้วพี่น้อง
Channel เพิ่นกันเนาะผู้กำลังห้อยซีนทุกคนเด้อ
และให้อยู่ท่านจะพัก ไอ้ครับเดี๋ยวจะไปน้ำพุทธไร
ชีนได้บ่เป็นตับหุ้งไม่ได้
อืมบ่แม่นตำหุ่งได้บ่เรา
แล้วมามือดองมือเก้า
ซีนสดๆเพิ่นว่านี่นะ
กินสดๆเลยได้ ข้าชีนต้มนี่บ่แม่นอันนี้ได้
มาเราจะไปหมดนะ
โบราณดอกสองโลพี่น้อง
ไปมาบังให้เลย
บ่มีสิ่งบ่มีตำบักหุ่งเนาะ
เรียกเจ้าแล้วบนเทือนแค่ได้ไป
ประมาณสองโลทุกคนเด้ออัน
เออเออว่านั่นแหละ
ห้อย แต่ละห้อยแต่ละห้อยนะ
ประมาณแปดโล
เฮ้ยว่านักเขาบอกเกิดเขาเครียดเลยนะมีฟังมันได้เฮา
มันเรียกเพื่อนเจ้าเนี่ย
ไปจะได้บ่
ประมาณสองโลบ่แปดโล
น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันหลายอย่าง
อ่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้บัดนี้นะ เอาพวกเขาก็จะได้เมื่อได้บัดนี้เมื่อทั้งฝ่ายทางมันแล้วทุกคนเด้อ
เอาเฮ้ยได้
นะวันนี้ก็เราจะได้เฮ็ดให้กินแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราจะได้ ช่วย มาเพียแล้วทุกคนได้บัดนี้นะ
เซฟเซฟพี่น้อง
ตอนนี้ใหญ่เลยทุกคนนะ เราจะมาเพียกินบัดนี้ เฮ็ดแบบงัวน้อยตกขี้ตมทุกคนเลย ตัวตอนนี้ใหญ่ เฮ็ดแซ่บ
เป็นจะเซฟเป็นจะเซฟ
ๆงัวน้อยตกขี้ตม ก็ใช้เอาผักหอมใส่นะทุกคน ใส่ผักหอมแล้วก็ใส่ข้าวไหม้ข้าวคั่วทุกคนนะ
พี่ตุ๋ยมาบ่ เฮ้ย เดี๋ยวสินะ
ใส่แล้วก็คนโคลนโคลนโคลนทุกคนนะ เชกินเนี่ย มามาทุกคนมา ของกับมักพริกทุกคนนะ มีผัก ผักสลัดผักกาดทุกคนนะ ผักกาด แล้วก็มีผัก ผักกะเหล่าทุกคน กินกับก้อย
เริ่มน้อง
ก้อยนอนเพียทุกคนเลย มามามาได้คนได้มานี่ ไปครอบไปครัวนี่ โอ้ยผมลูกสาวกัน โอ้ลูกสาวล่ากินได้ มามาทุกคนมากินน้ำเดียว
ผักกระเดาพี่น้อง
ก้อยนอนเพียมีส้มพัก มีส้มพักนี่ของกับนี่
อีเจ๋ง แหม
คนมา ส้มพักก็
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กับ นอนเพียทุกคนเลย ก้อยนอนเพีย
นี่ก้อยน้ำเพียพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
ผักกะเหล่าพี่น้องเลย
ผักสลัดพี่น้อง ผักกระเดากินกับลาบปลาโดพี่น้อง ผักกระเดากินกับลาบปลาโด
คนมา ส้มพักก็
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กับ นอนเพียทุกคนเลย ก้อยนอนเพีย
นี่ก้อยน้ำเพียพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
ผักกะเหล่าพี่น้องเลย
ผักสลัดพี่น้อง ผัก